นี่นะครับ รถ chopper คุณภาพดีต้องเลือก ชาร์เปอร์ แข็งอึดทน ชนไม่เป็นไร
Hey, watch where you're going, buddy.
เป็นไงล่ะ แข็งอึดทนชนไม่เป็นไร สามารถ ชนรถได้ปุ้ง แล้วก็สามารถบินได้ ที่ไม่ใช่สามารถชม
You could have done some serious damage.
สามารถดิฟได้ สามารถชนได้ สามารถ ชนได้ สามารถทำให้เสาไฟจราจรล้มได้ ทำให้คนตายได้ แล้วก็ทำให้ รัสเซียได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถไต่กำแพงบ้านคุณได้ ในป่า สามารถขับได้อย่างสบายใจ โดยที่คนไม่ต้องห่วง สามารถทำให้เราบินได้ครับ และรถก็ไม่พัง นั่นไงครับคนอุ๊ย สามารถชนตำรวจแล้วไม่มีดาวติดได้ นี่ครับอ้อ นี่ครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ เป็นไงครับกับการที่ใช้รถ chopper คันนี้ครับ
Stop your damn foolery.
โอ้มันก็ดีมากเลยเนาะ มันดีที่สุดเลย chopper คันนี้โอ้ขอบใจครับเห็นไหมครับ chopper เอาไปได้ครับ บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่ แล้ว chopper ฉันไปไหน
Come here and sit on my knee.
chopper คันนี้ดีมากเลยนะครับ
Thing is so small.
ที่ขาดไม่ได้ก็คือทำให้เรา เหินได้ครับอื้อหือยังไงล่ะครับ ทำให้เราเฟียวได้ที่สุด และที่ขาดไม่ได้จริงๆคือสิ่งสุดท้ายก็คือทำให้เรา ตายได้ ฮ่าฮ่าฮ่าควาย